สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง A New Earth โลกใหม่โดย เอ็คฮาร์ต โทลเล่ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 เนื้อหาเป็นของบทที่ 3 แก่นแท้ของอัตตาส่วนที่ 1 คนส่วนใหญ่นั้นถูกครอบงำโดยเสียงในหัวอย่างสมบูรณ์ซึ่งเป็นกระแสความคิดที่ไม่หยุดหย่อนและตอกย้ำอย่างต่อเนื่องรวมถึงอารมณ์ต่างๆที่ติดตามมาด้วยจนเราอาจอธิบายได้ว่าถูกความคิดเข้าครอบงำ ตราบใดที่คุณไม่ตระหนักถึงสิ่งนี้เลยคุณจะถือว่าผู้คิดคือตัวคุณนี่แหละคือจิตแห่งอัตตาเราเรียกมันว่าอัตตาเพราะมีความรู้สึกถึงตัวตนของฉันอยู่ในทุกๆความคิดทุกความทรงจำทุกการตีความทุกความคิดเห็นทุกมุมมองทุกปฏิกิริยาทุกอารมณ์พูดถึงในแง่ทางจิตวิญญาณนี่คือจิตไร้สำนึกความคิดที่เป็นสาระทางจิตของคุณย่อมถูกกำหนดโดยอดีตไม่ว่าจะเป็นจากการเลี้ยงดูวัฒนธรรมภูมิหลังของครอบครัวและอื่นๆ แก่นแท้ของกิจกรรมทางจิตทั้งหมดของคุณนั้นประกอบด้วยความคิดอารมณ์และรูปแบบการตอบสนองบางอย่างที่ซ้ำซากและต่อเนื่องซึ่งคุณรู้สึกผูกพันกับมันมากที่สุดตัวตนนี้คืออัตตานั่นเอง ในกรณีส่วนใหญ่เมื่อคุณพูดว่าฉัน มันคืออัตตาที่กำลังพูดอยู่ไม่ใช่ตัวคุณ ดังที่เราได้เห็นกันไปแล้ว มันประกอบด้วยความคิดและอารมณ์ของความทรงจำมากมายที่คุณรู้สึกว่าเป็นฉันและเรื่องราวของฉัน เป็นบทบาทที่คุณเล่นโดยไม่รู้ตัวเป็นอัตลักษณ์ร่วมเช่นสัญชาติศาสนาเชื้อชาติชนชั้นทางสังคมหรือความภักดีทางการเมืองนอกจากนี้ยังมีการยึดมั่นส่วนบุคคลไม่เพียงแค่กับทรัพย์สินเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงความคิดเห็นรูปลักษณ์ภายนอกความขุ่นเคืองใจที่มีมาอย่างยาวนานหรือแนวคิดที่ว่าตัวเองดีกว่าหรือไม่ดีเท่ากับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความสำเร็จหรือความล้มเหลว สาระของอัตตานั้นจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่ในทุกอัตตามีโครงสร้างการทำงานแบบเดียวกันกล่าวอีกนัยหนึ่งคืออัตตามีความแตกต่างกันเพียงระดับผิวเผินเท่านั้น ลึกๆแล้วพวกมันเหมือนกันหมด แล้วพวกมันเหมือนกันในแบบใดบ้าง พวกมันดำรงอยู่ด้วยการยึดมั่นในตัวตนและการแบ่งแยก เมื่อคุณดำเนินชีวิตผ่านตัวตนที่จิตสร้างขึ้นอันประกอบไปด้วยความคิดและอารมณ์ที่เรียกว่าอัตตา รากฐานของอัตลักษณ์ของคุณนั้นจึงไม่แน่นอนเพราะโดยธรรมชาติแล้วความคิดและอารมณ์เป็นสิ่งชั่วคราวและเลือนหายไปได้ ดังนั้นทุกอัตตาจึงต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด มันพยายามปกป้องและขยายขอบเขตของตัวมันเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อดำรงไว้ซึ่งความคิดของฉัน มันจำเป็นต้องมีความคิดที่ตรงกันข้ามของคนอื่นด้วย ฉันในเชิงแนวความคิดไม่สามารถอยู่ได้หากปราศจากคนอื่นในเชิงแนวความคิดด้วย คนอื่นมักจะเป็นคนอื่นมากที่สุด เมื่อฉันมองพวกเขาว่าเป็นศัตรูของฉัน ที่ปลายด้านหนึ่งของหน่วยวัดรูปแบบอัตตาที่ไร้สำนึกนี้ คือนิสัยชอบบังคับของอัตตาที่ชอบจับผิดและพร่ำบ่นเกี่ยวกับคนอื่นๆ พระเยซูได้กล่าวเรื่องนี้เมื่อพระองค์ตรัสว่า เหตุใดท่านจึงมองเห็นเศษผงในดวงตาของพี่น้อง แต่ไม่สังเกตเห็นท่อนซุงในดวงตาของท่านเอง ที่ปลายอีกด้านหนึ่งของหน่วยวัดนี้มีความรุนแรงทางร่างกายระหว่างบุคคลและสงครามระหว่างประเทศ ในพระคัมภีร์ไบเบิลคำถามของพระเยซูยังคงไม่ได้รับคำตอบ แต่แน่นอนว่าคำตอบคือ เพราะเมื่อใดที่ฉันวิพากษ์วิจารณ์หรือประณามผู้อื่น มันจะทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีความยิ่งใหญ่และเหนือกว่าใครๆ เรื่องการบ่นและความขุ่นเคือง การบ่นเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่อัตตาชื่นชอบ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวมันเอง ทุกการบ่นคือเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่จิตสร้างขึ้นมา แล้วคุณก็เชื่ออย่างสนิทใจ ไม่ว่าคุณจะบ่นออกมาดังๆ หรือบ่นในใจก็ไม่ต่างกัน อัตตาบางอย่างอาจจะไม่มีอะไรให้ยึดติดมากนัก กลับอยู่รอดได้อย่างง่ายดายด้วยการบ่นเพียงอย่างเดียว เมื่อตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอัตตา การบ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบ่นผู้อื่นถือเป็นนิสัย และแน่นอนว่าเป็นไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งหมายความว่าคุณไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ การแปะป้ายผู้อื่นในแง่ลบ ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือที่บ่อยกว่า โดยการพูดถึงคนคนนั้นให้คนอื่นฟัง หรือแม้แต่คิดถึง ก็มักเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบนี้ การด่าทอเป็นการแปะป้ายที่หยาบคายมากที่สุด และเป็นความต้องการของอัตตาที่อยากเป็นฝ่ายถูก และได้ชัยชนะเหนือผู้อื่น คำพูดเช่น ไอ้โง่ ไอ้สารเลว ไอ้ชาติชั่ว ล้วนเป็นคำตัดสินที่เด็ดขาดและโต้เถียงไม่ได้ ในระดับถัดไปของการไร้สติ คือการตะโกนและการกรีดร้อง และระดับต่อไปคือการใช้ความรุนแรงทางร่างกาย ความขุ่นเคืองคืออารมณ์ที่มาพร้อมกับการบ่นและการแปะป้ายผู้อื่นในใจ ซึ่งยิ่งเพิ่มพลังให้กับอัตตามากยิ่งขึ้นไปอีก ความขุ่นเคืองหมายถึงความรู้สึกขมขื่น ขัดใจ รำคาญใจ หรือต่อต้าน คุณรู้สึกขุ่นเคืองต่อความโลภความไม่ซื่อตรงการขาดความซื่อสัตย์กับสิ่งที่พวกเขากำลังทำสิ่งที่เคยได้ทำมาในอดีตสิ่งที่พวกเขาเคยพูดสิ่งที่ไม่ได้พูดสิ่งที่พวกเขาควรทำหรือสิ่งที่ไม่ควรทำ อัตตาชอบสิ่งเหล่านี้ซึ่งแทนที่จะมองข้ามความไร้สติของผู้อื่นคุณกลับทำให้มันกลายเป็นอัตลักษณ์ของพวกเขา แล้วใครกันที่กำลังทำแบบนั้นอยู่ อัตตาซึ่งเป็นจิตไร้สำนึกในตัวคุณ บางครั้งความผิดที่คุณรับรู้ในผู้อื่นนั้นไม่ได้มีอยู่จริงเลย มันคือการตีความผิดๆโดยสิ้นเชิงเป็นการฉายภาพของจิตใจที่ถูกจำกัดให้มองเห็นศัตรู และพยายามทำตัวเองให้ถูกต้องหรือเหนือกว่า ในบางครั้งความผิดอาจเป็นของพวกเขาจริงๆก็ได้แต่การเอาแต่จดจ่ออยู่กับมันบางครั้งถึงขั้นละเลยสิ่งอื่นๆก็เท่ากับคุณไปขยายขอบเขตความผิดนั้นให้มากยิ่งขึ้น และสิ่งที่คุณตอบโต้ต่อผู้อื่นคุณก็ไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง การไม่ตอบสนองต่ออัตตาของผู้อื่นเป็นหนึ่งในวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ไม่เพียงแต่ในการก้าวข้ามอัตตาในตัวคุณเท่านั้น แต่ยังเป็นการสลายอัตตาส่วนรวมของมนุษย์อีกด้วย แต่คุณจะอยู่ในสภาวะไม่ตอบสนองต่อสิ่งใดได้ก็ต่อเมื่อคุณรับรู้ได้ว่าพฤติกรรมของใครบางคนนั้นมาจากอัตตา อันเป็นการแสดงออกถึงความผิดปกติร่วมกันของมนุษย์ เมื่อคุณตระหนักว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวก็จะไม่มีแรงผลักดันให้ตอบสนองราวกับว่ามันเป็นแบบนั้นอีกต่อไป การไม่ตอบสนองต่ออัตตาคุณมักจะสามารถดึงเอาสติของผู้อื่นออกมาได้ซึ่งก็คือจิตสำนึกที่ไม่มีเงื่อนไข ซึ่งตรงข้ามกับจิตสำนึกที่ถูกตั้งเงื่อนไขเอาไว้ บางครั้งคุณอาจต้องใช้ขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมเพื่อปกป้องตัวเองจากคนที่ไร้สติอย่างลึกล้ำ คุณสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องทำให้พวกเขากลายมาเป็นศัตรู อย่างไรก็ตามการปกป้องที่ดีที่สุดของคุณคือการคงสติเอาไว้เพราะใครบางคนจะกลายมาเป็นศัตรู หากคุณทำให้จิตใต้สำนึกที่เรียกว่าอัตตากลายมาเป็นเรื่องส่วนตัวการไม่ตอบโต้ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอแต่เป็นความแข็งแกร่ง อีกคำหนึ่งสำหรับการไม่ตอบโต้คือการให้อภัย การให้อภัยคือการมองข้ามหรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือการมองทะลุเข้าไป คุณมองทะลุผ่านอัตตาไปยังสติสัมปชัญญะที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนอันเป็นแก่นแท้ของเขาหรือเธอคนนั้น อัตตาชอบการบ่นและความรู้สึกขุ่นเคือง ไม่เพียงแต่กับผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในสถานการณ์ต่างๆอีกด้วย สิ่งที่คุณทำกับคนคนหนึ่งนั้น คุณก็ทำกับสถานการณ์ได้เช่นเดียวกัน นั่นคือทำให้มันกลายมาเป็นศัตรู ความหมายโดยในก็คือ สิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้น ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันไม่อยากทำแบบนี้ ฉันกำลังถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และศัตรูตัวฉกาจที่สุดของอัตตาก็คือ ปัจจุบันขณะ ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นตัวชีวิตนั่นเอง การบ่นไม่ควรถูกทำให้สับสนกับการแจ้งข้อผิดพลาด หรือข้อบกพร่องของผู้อื่น เพื่อการแก้ไข และการงดเว้นจากการบ่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอดทนกับพฤติกรรม หรือคุณภาพที่ไม่ดีนั้นๆเสมอไป ไม่มีอัตตาใดๆทั้งสิ้น กับการบอกกล่าวพนักงานเสิร์ฟว่าซุปของคุณเย็นหมดแล้ว และจำต้องถูกนำไปอุ่นให้ร้อน หากคุณยึดถือข้อเท็จจริงที่เป็นกลางเสมอ แต่คำว่า กล้าดียังไงถึงมาเสิร์ฟซุปเย็นชืดให้กับฉัน คำแบบนี้นี่แหละคือการบ่น มีคำว่าฉันอยู่ที่นี่ ผู้ที่ชื่นชอบความรู้สึกขุ่นเคือง ด้วยซุปเย็นๆนี้เอง เขาจึงหาประโยชน์จากมันได้มากที่สุด เป็นฉันที่ชอบทำให้คนอื่นเป็นฝ่ายผิด การบ่นที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ เป็นการรับใช้ตัวอัตตา แต่ไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร บางครั้งก็เห็นได้ชัดว่า อัตตาไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เพื่อที่มันจะได้บ่นต่อไป ลองดูว่าคุณจะจับการสังเกตบางสิ่งได้หรือไม่ นั่นคือ สังเกตเสียงในหัว บางทีอาจจะเป็นเสียงที่มันบ่นเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง และรับรู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ มันคือเสียงของอัตตาไม่ใช่สิ่งอื่นใด นอกจากรูปแบบของความคิดที่ถูกจำกัดเอาไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสังเกตเห็นเสียงนั้น คุณจะตระหนักว่า ตัวคุณไม่ใช่เสียงนั้น แต่เป็นผู้ที่รับรู้มันอยู่ อันที่จริง คุณคือผู้รู้ที่รับรู้ถึงเสียงนั้น ในเบื้องหลังคือความรู้สึกตัว ขณะที่เบื้องหน้าคือเสียงของผู้คิด ด้วยวิธีแบบนี้ คุณจึงเป็นอิสระจากอัตตา เป็นอิสระจากความคิดที่ไม่ถูกสังเกตเห็น ทันทีที่คุณตระหนักถึงอัตตาในตัวคุณ พูดตรงๆแล้ว มันก็จะไม่ใช่อัตตาอีกต่อไป แต่เป็นเพียงรูปแบบของความคิดเก่าๆ ที่ถูกสร้างเงื่อนไขเอาไว้ อัตตาหมายถึงการไม่รู้ตัว การรู้สึกตัวและอัตตาไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ รูปแบบของความคิดหรือนิสัยเดิมๆของจิตใจอาจยังคงอยู่และจะเกิดขึ้นซ้ำได้อีกสักพัก เพราะมันมีแรงผลักดันจากจิตที่ไร้สติของมนุษย์ และเวลาหลายพันปีที่อยู่เบื้องหลัง แต่ทุกๆครั้งที่มันถูกรับรู้ มันก็จะอ่อนแอลงไป เรื่องปฏิกิริยาตอบสนองและความคับข้องใจ ในขณะที่ความขุ่นเคืองมักเป็นอารมณ์ที่มาพร้อมกับการบ่นแต่ก็อาจมาพร้อมกับอารมณ์ที่รุนแรงกว่าเช่นความโกรธหรือความไม่พอใจในรูปแบบอื่นๆ โดยวิธีการแบบนี้มันจะสามารถเพิ่มพลังได้มากขึ้นไปอีก การบ่นจะกลายเป็นปฏิกิริยาตอบสนองซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งของอัตตาในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง มีคนอยู่มากมายที่รอคอยสิ่งต่อไปเพื่อที่จะตอบโต้หรือเพื่อจะได้เกิดความรู้สึกหงุดหงิดหรือกังวลใจอยู่เสมอและในเวลาไม่นานพวกเขาก็จะได้พบมันจริงๆ พวกเขาอาจจะพูดว่านี่มันน่าโมโหจริงๆแกกล้าดียังไง ฉันไม่พอใจเรื่องนี้ พวกเขาเสพติดความไม่พอใจและความโกรธเช่นเดียวกับคนที่ติดยาเสพติด ผ่านทางการตอบโต้กับสิ่งใด พวกเขาก็จะยืนยันและเสริมความรู้สึกของตัวเอง ความขุ่นเคืองที่ฝังแน่นมานานเรียกว่าความคับข้องใจ การแบกรับความคับข้องใจไว้คือการอยู่ในสภาวะต่อต้านอย่างต่อเนื่อง และนั่นคือเหตุผลที่ความคับข้องใจเป็นส่วนสำคัญของอัตตาของผู้คนจำนวนมากความคับข้องใจร่วมกันสามารถคงอยู่ได้นานหลายศตวรรษ ในจิตใจของประเทศชาติหรือชนเผ่าและเป็นเชื้อเพลิงให้กับวัฏจักรแห่งความรุนแรงที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความคับข้องใจคืออารมณ์เชิงลบที่รุนแรงเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตอันไกลโพ้นซึ่งยังคงมีชีวิตอยู่ด้วยการคิดซ้ำๆด้วยการเล่าเรื่องราวนั้นในใจ และการพูดออกมาว่า สิ่งที่ใครบางคนทำกับฉัน หรือ สิ่งที่ใครบางคนทำกับเรา ความคับข้องใจจะปนเปื้อนไปยังส่วนอื่นๆในชีวิตของคุณด้วย ยกตัวอย่างเช่นขณะที่คุณคิดและรู้สึกถึงความคับข้องใจ พลังงานอารมณ์เชิงลบของมันอาจบิดเบือนการรับรู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือส่งอิทธิพลต่อวิธีที่คุณพูดหรือวิธีที่คุณปฏิบัติต่อใครบางคนในปัจจุบันด้วย ความคับข้องใจที่รุนแรงเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะปนเปื้อนไปในหลายพื้นที่ในชีวิตและทำให้คุณจมอยู่กับอัตตา คุณไม่จำเป็นต้องมีความซื่อสัตย์เพื่อดูว่าคุณยังคงมีความคับข้องใจอยู่หรือไม่ มีใครบางคนในชีวิตของคุณที่คุณยังไม่ได้ให้อภัยอย่างสมบูรณ์หรือเป็นศัตรูอยู่หรือไม่ถ้าหากคุณมีแล้วล่ะก็จงตระหนักถึงความคับข้องใจนั้นทั้งในระดับของความคิดและอารมณ์กล่าวคือจงรับรู้ถึงความคิดที่ทำให้มันยังคงอยู่และรู้สึกถึงอารมณ์ที่เป็นปฏิกิริยาของร่างกายต่อความคิดเหล่านั้น อย่าพยายามปล่อยวางความคับข้องใจ การพยายามปล่อยวางและการพยายามให้อภัยไม่ได้ผล การให้อภัยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเมื่อคุณเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ใดๆนอกจากการเสริมสร้างความรู้สึกผิดๆเกี่ยวกับตัวตนเพื่อคงอัตตาให้คงอยู่ การเห็นคือการปลดปล่อย จากคำสอนของพระเยซูที่ว่า จงให้อภัยศัตรูของท่าน โดยพื้นฐานแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำลายหนึ่งในโครงสร้างอัตตาหลักๆในจิตใจของมนุษย์ อดีตนั้นไม่มีอำนาจที่จะหยุดยั้งคุณจากการอยู่กับปัจจุบัน มีเพียงความคับข้องใจของคุณเกี่ยวกับอดีตเท่านั้นที่สามารถทำได้ แล้วความคับข้องใจคืออะไร มันคือภาระของความคิดและอารมณ์เก่าๆนั่นเอง เรื่องการเป็นฝ่ายถูกและการทำผิด การบ่น การตำหนิและการตอบโต้จะช่วยเสริมความรู้สึกถึงขอบเขตและการแบ่งแยกตัวเองของอัตตาซึ่งเป็นพื้นฐานของการอยู่รอดแต่มันยังเสริมสร้างอัตตาในอีกแบบหนึ่งด้วยการให้ความรู้สึกเหนือกว่าซึ่งเป็นสิ่งที่มันเติบโตขึ้น มันอาจไม่ชัดเจนในทันทีเช่นการบ่นเรื่องรถติดเรื่องนักการเมืองเรื่องคนรวยโลภมากหรือคนว่างงานที่ขี้เกียจ หรือเพื่อนร่วมงานหรืออดีตคู่สมรสไม่ว่าชายหรือหญิงสามารถทำให้คุณรู้สึกถึงความเหนือกว่าได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อคุณบ่นโดยในแล้วคุณคือฝ่ายถูกและบุคคลหรือสถานการณ์ที่คุณบ่นนั้นหรือตอบโต้นั้นคือฝ่ายผิด ไม่มีอะไรที่จะเสริมสร้างอัตตาได้ดีไปกว่าการที่มันเป็นฝ่ายถูกอีกแล้ว การเป็นฝ่ายถูกคือการยึดมั่นกับจุดยืนทางความคิดไม่ว่าจะเป็นมุมมองความคิดเห็นการตัดสินหรือเรื่องราวต่างๆการที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายถูกแน่นอนว่าคุณต้องทำให้คนอื่นเป็นฝ่ายผิด และอัตตาก็ชอบหาความผิดเพื่อที่มันจะได้เป็นฝ่ายถูกเสียด้วยกล่าวอีกนัยหนึ่งคุณต้องทำให้คนอื่นผิดเพื่อที่จะได้เกิดความรู้สึกมากขึ้นว่าตัวเองเป็นใคร ไม่เพียงแต่ในตัวบุคคลเท่านั้นแต่ในสถานการณ์ก็อาจทำให้กลายเป็นสิ่งผิดได้ผ่านทางการบ่นและการตอบโต้ซึ่งมักจะสื่อเป็นนัยๆว่าเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้น การเป็นฝ่ายถูกจะทำให้คุณอยู่ในสถานะที่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าทางศีลธรรมเมื่อเทียบกับบุคคลหรือสถานการณ์ที่กำลังถูกตัดสินและพบว่าขาดตกบกพร่อง ความรู้สึกเหนือกว่าคือสิ่งที่อัตตาปรารถนาและเป็นสิ่งที่มันใช้เพื่อพัฒนาตัวของมันเอง จบส่วนที่1กลับมาติดตาม EP ต่อไปซึ่งเป็นเนื้อหาของแก่นแท้ของอัตตาส่วนที่2อย่าลืมกลับมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ